สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงจังหวัดพังงามีทั้งหมด แปด อำเภอนะครับ จังหวัดพังงามีอำเภออะไรบ้าง และมีตำบลอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ หนึ่ง อำเภอเมืองพังงา ประกอบไปด้วย เก้า ตำบล ได้แก่ ตำบลท้ายช้าง นบปลิง ถ้ำน้ำผุด บางเตย ตากแดด สองแพรก ทุ่งคาโงก เกาะปันหยี และป่ากอครับ สอง อำเภอเกาะยาว ประกอบไปด้วย สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลเกาะยาวน้อย เกาะยาวใหญ่ และพรุในครับ สาม อำเภอกะปง ประกอบไปด้วย ห้า ตำบล ได้แก่ ตำบลกะปง ท่านา เหมาะ เหล และรมณีครับ สี่ อำเภอตะกั่วทุ่ง ประกอบไปด้วย เจ็ด ตำบล ได้แก่ ตำบลกระโสม ถ้ำ กะไหล ท่าอยู่ หล่อยูง โคกกลอย และคลองเคียน ห้า อำเภอตะกั่วป่า ประกอบไปด้วย แปด ตำบล ได้แก่ ตำบลตะกั่วป่า บางนายศรี บางไทร บางม่วง ตำตัว คึกคัก เกาะคอขาว และโคกเคียนครับ หก อำเภอคุระบุรี ประกอบไปด้วย สี่ ตำบล ได้แก่ ตำบลคุระ บางวัน เกาะพระทอง และแม่นางขาว เจ็ด อำเภอทับปุด ประกอบไปด้วย หก ตำบล ได้แก่ ตำบลทับปุด มะลุย บ่อแสน ถ้ำทองหลาง โคกเจริญ และบางเหรียงครับ แปด อำเภอท้ายเหมือง ประกอบไปด้วย หก ตำบล ได้แก่ ตำบลท้ายเหมือง นาเตย บางทอง ทุ่งมะพร้าว ลำพี และลำแก่นครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้คือ ข้อมูลรายชื่ออำเภอและตำบลของจังหวัดพังงานะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ